ก็ไม่เคยเกิดขึ้นแม่งก็ขรุขระอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาคือเมืองไทยเนี่ยต้องเสียเงินถึงจะขับเรียบๆพรบกับภาษีเนี่ยต้องต่อพร้อมกันหรือเปล่าวันนี้มาเล่าให้ฟังครับว่าพรบคืออะไรครับพรบเป็นประกันภาคบังคับนะครับผมภาคบังคับที่จะคุ้มครองผู้เสียหายจากอุบัติเหตุโดยไม่ต้องคำนึงถึงใครถูกใครผิดนะครับผมเข้าโรงพยาบาลโดยไม่ต้องสำรองจ่ายมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำพรบเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายส่วนภาษีนี่คืออะไรครับภาษีรถยนต์เนี่ยก็คือเป็นค่าธรรมเนียมในการใช้ถนนนะครับเขาก็จะเอาเงินของภาษีของเราเนี่ยไปบำรุงถนนบำรุงอะไรเพื่อมันไม่ให้ขรุขระแต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นแม่งก็ขรุขระอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาคือเมืองไทยเนี่ยต้องเสียเงินถึงจะขับเรียบๆถ้าไม่เสียเงินเนี่ยนะคุณแม่งเจอแต่หลุมเจอแต่บ่อเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยภาษีอยู่นี้ต่อผ่านเซเว่นได้นะครับผมพรบกับภาษีเนี่ยไม่จำเป็นต้องต่อพร้อมกันแต่พรบเนี่ยมีความจำเป็นที่คุณต้องทำทุกปีเมื่อไหร่แล้วคุณมีพรบคุณถึงจะไปต่อภาษีได้ถ้าคุณไม่มีพรบคุณต่อภาษีไม่ได้คุณจะต่อภาษีก่อนหรือซื้อพรบก่อนไม่สำคัญแต่เวลาคุณไม่มีพรบคุณต่อภาษีไม่ได้นะครับความรู้เล็กน้อยครับผมอยากให้ทุกท่านขับขี่มีรอยยิ้มครับผมอ้นขาเอกครับผมขอบคุณครับ